ฮัลโหล สวัสดีค่ะเราสู่ Memee channel ค่ะ เย้วันนี้นะคะ เราก็จะมาไขตู้กันนั่นเอง อ่ะ อันนี้เลยเนาะ เปิดตัวดวงตาที่มีความทรงจำสีสันใหม่ อันนี้นะคะ นี่ คือเราอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออวดหน่อย คือเราอ่ะ สุ่ม คือเรา เอ๊ะ พูดคือเราบ่อยจัง เราได้ cash ห้า cash จาก season pass วันนี้ใช่ไหม แล้วซึ่ง cash เราเหลือน้อยมาก คือ cash เราเหลือศูนย์เลยนะคะจำไม่ได้แล้วว่าเอาไปใช้กับอะไรอยู่ดีก็เหลือศูนย์งงมาก งงมากเวอร์ ก็แบบเออ ไหนๆก็เหลือกันน้อยๆละเอาเอาไปสุ่มอันนี้ขำๆ คือเราอะอยากได้ ผมของกาชานี้ผมน่ารักมากเลยนะคะ แล้วคือได้อะไร คือกดสุ่มรอบเดียวได้ตู้แห่งความลับเลย แบบตอนแรกตกใจก็คงแบบอ๋อได้ได้ออร่าได้นู่นได้นี่ เอาได้ของตู้แห่งความลับจ้า ก็คือโพสต์ไดอารี่ว่าแบบ เอ้ยเชอรี่แกล้งเหรอ เชอรี่อยากให้ตบเติมเกมเหรอฮะฮะฮะอยากให้เติมทั้งตู้ อยากให้เติมทั้ง season pass เลยเหรอฮะฮะฮะแบบแกมมาโปโปเกลือเลยเอาอันนี้มางอเพื่อให้เติมเพิ่มเหรอ คืออะไรหืมคืออะไรก่อน แบบสุ่มรอบเดียวได้เลยนะ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เลยมีสามสอง cash นะ เนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะได้อินทีเรียอะไรเงี้ย ไม่ได้นะ ได้ได้ของอันนี้สุดยอดเลย เราก็เลยโดนเชอรี่หลอกล่อให้โดนเติมเรียบร้อยนะคะ คือเราว่าตาแอบสวยนะ แต่ว่าแบบไม่แน่ใจว่าจะได้ใส่ไหม แต่ก็น่าจะได้ใส่แหละ อยากจะบอกว่าซาริโอเราได้ epic แล้วนะ อยู่ไหน นี่ได้ epic แล้วนะกว่าจะได้ยากมาก โอเค วันนี้วันนี้คือดีดแปลกๆนะคะอ่าใส่เลยไปกัน มานี่ อ่ะ น่ารัก แคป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 ให้เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ เราว่าทรงอ่ะสวย รอบๆเนี่ยเนี่ยดู คือเราชอบมากเลยนะ เราไปลองมาละ แต่ตอนแรกเราไม่แน่ใจเพราะแบบตรงตู้อ่ะ มันดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูเหมือนแบบมีมีไอเนี้ยครอบอยู่อีกทีนึงอ่ะ เราก็แบบเออน่ากลัวแต่แบบ คือเราไปแบบหาในไดคิดว่าแบบมีใครไขหรือยัง ไม่เห็นมีใครไขเลยนะ แต่แบบเลื่อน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 แบบกดทุกคนเลยอะ นั่งกดทุกคนเลยอะแล้วก็เจอคนหนึ่งที่ใส่ใส่อยู่นะคะ ก็แบบเออโอเค มาแต่งกันแต่งกัน เอออันนี้เราขอไม่ใส่เนาะ เอาจริงของอันนี้ของที่เติมเอตาที่แบบเป็นเหมือนอายแชโดว์หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ค่อยสวยเลยนะคะเอามาแต่งกันแต่งตัว แต่อันนี้สวยนะ มันเป็นแบบเหมือนที่ปิดปิดตา เนี่ยเมคสวยดูดูความ มันเป็นเหมือนแบบเมคประมาณแบบอบไม่ไม่เชิงอบอุ่นอะออกเย็นชาหน่อย แล้วก็แบบเหมือนง่วงๆนะ เราชอบเมคตาแนวง่วงๆแล้วแบบ อันนี้คือมันอะเป็นเมคตาที่ ดิ่งลงมาแบบเขาเรียกอะไรอะแบบมันจะลงมาทำให้หน้าดูแบบจิบิขึ้นอะแต่เนี้ยเห็นปะมันจะขึ้นมันจะขึ้นอันนี้อันเนี้ยมันลงมา อ่ะอ่ะพูดเยอะพูดเยอะมีมี่ อยากจะบอกพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ว <gasps> เปิดเทอมแล้วนะทุกคน ก็ยังทำ เอ่อคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ live stream แล้วนะ ขอโทษด้วยนะคะ แต่อาจจะมีมาไลฟ์แบบ ช่วงๆ ถ้าเกิดว่างนะ เปิดเทอมแล้วอะสองสองเกือบสามเดือนอะ oh my god อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นนะคะ วันนี้ดีดมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาแบบสองทุ่มแล้ว คือจากอยากจะบอกว่าเราอะวาดรูปอยู่ใช่ป่ะ แล้วเราก็วาดรูปเพลินๆ อยู่ดีๆ ก็มีไฟ แล้วก็คือ แบบอยู่ดีๆ ก็แบบนึกได้ เฮ้ย เราเติมเกมไว้นี่หว่า เกือบไม่ได้ไขตู้แล้วนะ พรุ่งนี้คือแบบหมดไขตู้อะ คือเราถ้าเกิดเรานึกไม่ออกก็คือแบบซวยนะ ที่เติมมาก็คือจบเลย จบเลย เติมมาได้แค่สามสิบ cash เอามาทำไม ไปเติม season pass ดีกว่า คือเติมเพื่อ make อะ แบบโห ไม่รู้จะโชคดีหรือโชคร้ายอะ <laughs> ตลกมาก โอเคนะคะ ทำไมไม่เห็นมีของที่เข้าเลย เอ้ย อันนี้เข้าอยู่ โอเค คือเวลาเราเจอของที่เข้าเราจะกดบันทึกไว้จะได้ไม่แบบ ไม่ต้องมานั่งหาที่หลังนะ เออ อยากได้ผมชมพู ผมชมพูมีเยอะจะตายหาไม่เจอคืออะไร ขออาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะคะ ก็จะพยายามพูดนะ เฮ้ย ทำไมผมชมพูหายไปไหนหมดเนี่ย เราจำได้ว่าเรามีผมชมพูสวยๆเยอะ อู้ อันนี้ก็สวยนะ เอ้ย ไหนดี อันนี้สวยกว่าปะ หรือว่าอันนี้ คืออันเนี้ยทรงสวยกว่าแต่สีแอบเข้มไปนิดนึง แต่เนี้ยสีสวยแต่ทรงไม่ค่อย เออ นี่คือการเลือกอันแสนยาวนานฮะ มีมี่เลือกนานมาก คือแบบมันเลือกไม่ถูกอะ เอ๊ะ ลองอันนี้ เออ ไม่สวย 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 อืม คือมันดูโล่งๆอะ คือทรงเนี้ยมันดูไม่โล่ง แต่ทรงเนี้ยดูโล่ง คือมันเป็นผมข้างบนมันเป็นแบบวงกลมเลยอะ มันไม่ได้มี เอ่อ ดิ่ง เข้าใจปะ ที่มันแบบเป็นงอกออกมา โอ้ ไม่ค่อยสวยอะ เออ มงกุฎไม่ค่อยเข้า อ่ะ เอาอันนี้ก็แล้วกัน อ่า ชุดนะคะ โอ้โห ชุดหายากละ หายากแล้ว ชุดสีดำเหรอ คือมันอยากได้ออกแนวสีเทาเนี่ย สีประมาณเนี้ย แต่เข้มกว่านี้นิดนึง เอ๊ะ เอ้ย อ๋อ ก็ไม่ค่อยอะ ไม่ค่อย คือสีสวยอะ แต่ทรงไม่ค่อยนะคะ อืม เข้าหาอะไรเข้ายากจังเลย คือเมคอะอาจจะหาเข้าง่ายกว่าแต่เราอยากได้แบบอยากใส่ไอ้นี่ด้วยอะ ที่มันเป็นที่คาดหรือเราไปสุ่มกาชานั้นดีอะ จะสุ่มควรสุ่มไปสุ่มดีปะ เออสุ่มสุ่มก็ได้คือของมันก็น่ารักอยู่คืออยากได้ผมอะ โอ้มิมี่กะว่าจะเก็บ cash ไว้คือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ เอออยากเปย์ cash เชอรี่เยอะๆเลยนะคะ เอาโหลดช้าอ้าวอ้าวโอเคโอเค เอ้ยวันนี้ทำไมมีมี่ดีจังสุ่มรอบเดียวพอนะได้ของตกแต่งก็ช่างมันนะ ไม่เอานะ ขอร้อง เออนี่ เนี่ยต้องได้ให้ของดีๆจริงๆอ่ะเราสุ่มอ่ะเราอยากได้เราอยากได้ชุดชุดผู้ชายมากเลยนะชุดผู้ชายหล่อมากคือช่วงนี้ชอบแต่งเริ่มชอบแต่งผู้ชายนะคืออันนี้เฉยๆแต่อันนี้หล่อมาก เธอ หล่อมาก <laughs> โอ้ยโอเคมาสุ่มสิบสิบเอ้ยไม่ใช่สิบครั้งสุ่มรอบเดียวสิบแคสฮะอ้าวแบตจะหมดอ้าวชาร์จแบต เอ้ยได้ของดีๆ <laughs> คืออะไร ไหนบอกว่าอยากได้ชุดนี้ทำไมได้ชุดนี้ล่ะ อ๋อสุ่มอีกรอบหนึ่งดีไหมเนี่ย เออไหนๆก็ไหนๆละสุ่มอีกรอบหนึ่งก็ได้ อันนี้มีมีโลภมากนะถ้าได้ของตกแต่งนี้ลบเกมทิ้งนะลบเกมทิ้งไม่เติม season pass นะ เออ เอ้ยได้ผมที่อยากได้เฮ้ยได้สีที่อยากได้ด้วยเฮ้ยทำไมเชอรี่ใจดีแปลกๆเฮ้ย เกลือแกมม่าหรอหรือว่าเติมเกมหรืออะไร เออแต่แบบไม่ค่อยเออเป็นของดีอันนี้นะแต่เออ อ่ะเราจะพยายามหาของที่มันเข้าแล้วกัน หุยดูความผมสิ ผมน่ารักมาก เฮ้ยคือเป็นผมที่เราชอบมากเลยอ่ะแบบอยากได้มานานไม่ถึงขั้นนานหรอกเพิ่งอยากได้ประมาณประมาณวันนี้นะคะ <laughs> คือแบบมันไม่ได้คือมันเป็นผมที่ค่อนข้างคนตามหาแต่แบบไม่ได้ popular จนตามหาเยอะขนาดนั้นนะคะอุ๊ยอันนี้ก็ได้อยู่นะ หารองเท้าก่อน มีรองเท้าสีชมพูตุ่นๆไหม ไม่ค่อยเนาะ ดำไปก็ได้ อืม ทุกคนเริ่มเบื่อละตอนนี้ทุกคนเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> ตอนนี้แบบทำไมแต่งตัวนานจัง <laughs> ขออภัยด้วยนะคะเราเป็นคนที่แต่งตัวนานมาก โอ้ย เอานี้ไปเลยไหมคือเดี๋ยวคนดูเบื่อแล้ว เออ save ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย save เร็วๆเฮ้ยแต่แบบคือ happy นะคือได้ผมแล้วอะน่ารักมากแล้วก็ได้ชุดผู้ชายชุดหนึ่งชุดถึงจะเป็นชุดที่แบบไม่ได้อยากได้แต่ก็โอเค คือมันเป็นคือแบบชุดชุดผู้ชายชุดหนึ่งอะคือมันเท่มากคือมันเปิดเปิดอกอะแล้วคือมันเท่มาก คือชุดแนวเนี้ยคือเหล่ท่อมากเลยนะ แต่มันก็เป็นแนวชุดสูทมันก็ยังโอเค เนี่ยทำไมไม่ได้ชุดผู้หญิงอะ ฮะ เอาชุดผู้หญิงออกมาก็ไม่ได้ อันเนี้ย เอื้อไหนเข้ากว่า อันนี้หรืออันนี้ อืม อันนี้เข้ากว่าเนาะ เอ้ย คือทรงอันเนี้ยสวยแต่แบบมันดำปี๋เลยอะ <coughs> เนี่ยอันเนี้ยสวยแต่แบบมันเป็นสีทอง <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> โอ้ยมีมี่เรื่องมาก เลือกสักอันดิ <coughs> เอออันนี้โอเคโอเค อันนี้ก็ดีก็ได้ มีที่คาดผมไหม อุ๊ย <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ โอเค มีมี่อะเรื่องมาก พอ ทุกคนเริ่มเบื่อละ เริ่มเบื่อจริงๆละ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย ไหนบอกสุ่มครั้งเดียวไง ไม่มีจริง <coughs> ดีนะที่สุ่มสองรอบอะโอเค โอ้ยมีมี่ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยเกลียดตัวเอง